我们一起学猫叫，一起。
สวัสดีค่ะ แพลว S1 นะ ฝากกดติดตามไลฟ์เพจ S1 และช่อง YouTube Ball redzone ให้เราด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราได้มาจัดกิจกรรม Playwithfriends ครั้งที่ 4 หรือกิจกรรมตามล่าหาก็อตจินั่นเองค่ะ ใครนะคะที่สามารถฆ่าหรือสังหารก็อตจิได้นะคะ รับเงินรางวัลไปเลย 150 บาท หรือเพชร 520 เพชรนั่นเองค่ะ ส่วนเงินรางวัลพิเศษนะคะ พี่บอลแอบบอกมานะ ว่าใครได้ที่หนึ่งนะคะ รับไปเลยบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆไปเลย โอ้โห เล่นง่ายขนาดนี้มาเล่นกับพวกเราไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเกมนี้จะสนุกกันแค่ไหน เดี๋ยวลองไปรับชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้นะคะก็อตจิของเรานะคะ เป็นพี่บอลนะคะแคน CS นั่นเองค่ะ ตัวก็อตจิเขียวๆตัวนี้เอง ต่อไปนะคะ FFC TH น้องลีมของเราค่ะ แล้วก็เดมนะคะ เดม CS หัวหน้าแคนนะคะ โจ๊กเกอร์ค่ะ แคน CS ค่ะ วินภูมินะคะ อยู่แคน CS ค่ะ ลาเต้ CS นะคะ แล้วก็โชพีนะคะฮาร์เซเว่นเดย์ค่ะ แคน CS เนาะ แล้วก็สปายนะคะ สปายหัวหน้าแคนนะคะ โซโลโกลักแคน S1 ค่ะ น้องเนม S1 ค่ะ รีคอนโนบิตะค่ะ สปายอันนี้ น้องสปายคนเดิมนะคะ แล้วก็น้องต้นของเราค่ะ แล้วก็ LG แฟนเปานะคะ อัปเปอร์แคน CS ค่ะ RUOK FF No 1 นะคะ คนเดิม แล้วก็น้องพล S1 ของเราค่ะ โอแมนนะคะขับ CS ค่ะ น้องลิลลี่นะคะ ลิลลี่แคน S1 ค่ะ เตรียมตัวหนีได้เลยนะ แล้วก็แฟมบูค่ะ แฟมบูโนวันค่ะ แล้วก็วาลัสนะคะ ยูริค่ะ ยูริ CCG นะคะ แล้วก็โบเองฮะค่ะ โอเค ก็มีกันแค่นี้เนาะ <laughs> ตอนนี้นะคะ วงแรกก็ยังไม่บีบนะคะ เด็กๆทุกคนก็ออกไปฟาร์มอะไรก็ฟาร์มกันได้เลยเนาะ โอเคค่ะ <laughs> ยังไม่ โอเค อันนี้น้องเนมนะคะ น้องเนม As1 ของเราก็ยังอยู่นะคะ โนบิตะค่ะ เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะทุกคน เตรียมตัวกันให้ดี วงแรกก็จะเริ่มในอีก 30 วินาทีนะคะ ใกล้แล้วนะ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะคะ แต่ละคนก็ ออกไปฟาร์มกันเนาะ เตรียมออกไปฟาร์มกัน หาปืนนะคะ พยายาม ออกกระจายกระจายกันไปเยอะๆนะคะ อย่าพยายามอยู่กับที่เพราะว่าอาจจะเป็นเป้าได้เนาะ เรามาดูกันค่ะ ตอนนี้คนก็ วิ่งฟาร์มกันเลยเนาะ วงบีบแล้วนะคะ จะใกล้แล้วนะคะ 2 1 สัญญาณแรกขึ้นแล้วนะคะ สัญญาณแรกมาแล้วนะคะ อันนี้คือวงขึ้นมาแล้วนะคะ ตีวงเป็นวงแรกแล้วนะคะน้องๆคือเราจะสามารถดูได้เลยนะคะว่า ในวงเนี่ยเราจะสามารถอยู่ตรงไหนเนาะ ก็อยู่เขตเพาะปลูกใช่ปะ แล้วก็ริมเขื่อนลงสี เคลาตัน แคปทาว โคตาตัว โพชินก บิมาสกิ และก็พีคนะคะ ก็ยังอยู่ตรงกลางอยู่นะ วงแรกบีบนะคะ วงแรกบีบก็สามารถยิงกันได้เลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะมีคนยิงแล้ว <laughs> เหมือนจะโดนยิงแล้วนะคะวาระจังหวะนี้ ยังหาไม่ได้นะคะว่าใครเป็นคนยิง แต่เลือดนะคะ เลือดจะหมดแล้ววาระตายไปแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้โห น้องโบเป็นคนสังหารนั่นเองค่ะ น้องโบสังหารไปแล้วหนึ่งคนสัญญาณเตือนวงมาแล้วนะคะ ทุกคน สัญญาณเตือนวงมาแล้ว ใครเจอศัตรูจัดการได้เลยนะคะ จังหวะนี้ อย่ารีรอค่ะ ถ้าคุณรอคุณอาจจะเป็นผู้โชคร้ายก็ได้นะคะ <laughs> มาดูค่ะแต่ละคนเนาะ ตอนนี้นะคะอัปเปอร์ก็ตายไปแล้วนะคะแคน CS เนาะ ได้ถูกสังหารไปแล้วนะคะ แล้วก็คนที่ได้สังหารนะคะ คือน้องโจ๊กเกอร์นะคะ สังหารไปแล้วหนึ่งคนค่ะ ตอนนี้โจ๊กเกอร์ก็อยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดมากเลยนะคะ ไม่สามารถแก้เกมได้แต่ก็ยังหนีอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าโจ๊กเกอร์จะยังไง จะสังหารได้ไหม จะสู้กับเขาได้หรือเปล่า ตายนะคะ โจ๊กเกอร์แคน CS นะคะ โดนยูริเก็บไปแล้วนะคะ สังหารไปแล้วหนึ่งตัว โอ้ยเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าตอนนี้ใครสังหารบ้าง มีน้องโบนะคะ สังหารไปแล้วหนึ่งคน แล้วก็ยูรินะคะหนึ่งคน แล้วทุกคนนะคะ ก็ยังไม่มีสังหารเลย ทุกคนเล่นกันแบบว่า safe มากเลยนะ เสียดายโจ๊กเกอร์มากเลยนะ แบบว่าสังหารไปแล้วหนึ่งคนนะคะ แต่ไม่สามารถยืนในเกมได้เนาะโอเค ไว้รอบหน้านะจ๊ะ เดมนะคะโอเค อันนี้คือสัญญาณยิงเรียกนะคะ <laughs> ยิงเรียก ทุกคนนะคะก็ ฟาร์มหาของเนอะ บางคนก็แบบ เราจะไม่เปิดก็อตจินะคะ เราจะไม่เปิดก็อตจินะคะว่าก็อตจิอยู่ที่ไหนไปนะคะตอนนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ <laughs> ก็คือน้องลิม น้องเดม น้องภูมิ น้องลาเต้ โชพี ฮาเซเว่นเดย์ฮาเซเว่นเดย์ก็สังหารได้อีกหนึ่งคนนะคะตอนนี้ น้องโกลักก็ยังอยู่นะคะน้องเนม S1 ของเราก็ยังอยู่ค่ะ โดบิตะเนาะก็ยังอยู่ SPY ก็ยังอยู่นะโอ้ยรอบนี้ยืนนานเอาแล้วข้างหน้าเรามาไล่ดูเรื่อยๆต่อไปน้องต้นก็ยังอยู่นะคะ เอาละค่ะตอนนี้แฟนเปาถูกโอแมนสังหารไปแล้วนะคะขับ CS ค่ะโอ้โห สังหารไปแล้วยังไงครับมีการหลอยเกิดขึ้น โอแมนถูกลาเต้นะคะถูกลาเต้แคน CS นะคะหลอยค่ะโอ้โห ยังไม่ทันได้อะไรเลยนะลาเต้ก็รับไปเลยค่ะ1 kill ตอนนี้นะคะโชพีก็ได้ไปแล้ว1 kill เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูนะคะตอนนี้นะคะที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ <laughs> ก็ จะเป็น น้องโบนะคะน้องโบสังหารไปแล้ว1คน แล้วก็ CGG นะคะยังไม่มีสังหารเลย ยูรินะคะสังหารไปแล้ว1คนค่ะ แฟมบูนะคะแฟมบูยังไม่มีสังหารเลยค่ะน้องเชอรี่ของเราก็ยังอยู่นะคะ อยากจะบอกน้องว่าใช้ปืนอื่นก็ได้นะน้อง <laughs> เพราะว่าตอนที่พี่บอกไปอ่ะพี่บอกไป ในไลฟ์ใช่ไหมก็พี่บอกว่าให้ใช้ปืนพกเพราะว่าน้องที่ดูเนี่ยคงคิดว่าใช้ปืนพกได้อย่างเดียวแต่ว่า ทีเนี้ยมันดันเก็บปืนอื่นได้ไงเราจะบอกน้องยังไงดีคือน้องเล่นอยู่ในเกมนะคะน้องพลก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะตอนนี้น้องพลสังหารไปแล้ว1คนค่ะ แล้วก็Are you okay นะคะ Are you okay ตอนนี้นะคะก็เหมือนจะเห็นคนอยู่บนรถเนาะแต่ว่าคนบนรถนะคะหนีค่ะ ไม่สู้นะคะหนีค่ะโอเคน้องต้นของเราก็ยังอยู่นะคะเหมือนน้องต้นจะเห็นนะ จะสู้ไหมจังหวะนี้เดี๋ยวลองดูนะคะ เอ้า จะสู้ได้ไหม โอเค เรามาดูก่อน ตอนนี้น้องเนมยังไม่เจอใครเนาะ น้องโกลักก็โอเคเล่นแอบดีมากลูก น้องชูพีนะคะโหยสังหารไปแล้ว3คน สังหารไปแล้ว3คนตอนนี้นะคะ มีคนดูอยู่4คน คือคนที่ โดนน้องเขาสังหารเนี่ยเขากำลังดูอยู่ว่าน้องจะชนะไหม โหดมากเลยนะ3คนนี่คือแบบ skill แบบว่าดีมากลาเต้ น้องลาเต้แตกไปแล้วนะคะ โอ้ยโดนอายุโอเคเก็บไปแล้วค่ะ เหมือนได้ยินเสียงเท้านะคะ มีคนกำลังจะเข้ามาหานะคะ มาแล้วค่ะ เรามาดูนะคะว่าคนนี้คือใคร คนที่ปีกดำนะคะ คุ้นๆมากเลยคนนี้ น้องจะสู้ได้ไหม จังหวะนี้จะเก๋าเกมได้หรือเปล่า แต่ยังตั้งหลักไม่ได้เพราะตอนนี้น้องเลือดนะคะ เหลือแค่ครึ่งเดียวนะ จะไม่สามารถสู้ประชันตัวได้อะทุกคน คือแบบ โอ้โห หนีไปก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้น้องต้นก็ซับเลือดอยู่เนาะ น้องเนมก็ยังอยู่นะคะ โกลักยังอยู่ดีมาก แล้วก็โอเค ชูพียังอยู่เนาะ น้องภูมิก็ยังอยู่เนาะ โอเคค่ะ เดมยังอยู่ เรามาดูซิว่าใคร ยังอยู่มั่ง อ้าว ตอนนี้อายุโอเคเก็บไปได้อีกนะคะ โอ้ยเก่งมาก เท่ากับว่าน้องอายุโอเคค่ะ เก็บสังหารไปได้2ตัว โอ้ยเก่งมากๆเลย ตอนนี้นะคะ เรามาดูวงก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะ ก็ยังรัศมีวงก็คงแบบว่ายังไกลๆอยู่ ยังไม่บีบเข้ามาใกล้มากเนาะ ในวงก็จะมีเมืองเค อะไรอะเคลาตัน แล้วก็แคปทาวโคตาตัวเนาะ3เมืองนี้ก็ยังสามารถเข้าไปแคมป์ได้นะคะ เพื่อรอสังหารก็จิ บางทีก็จิ อาจจะ รออยู่แล้วนะคะ อ้าว ตอนนี้น้องโบจะสู้ได้ไหม เราลองดูนะคะ ตอนนี้เลือดคือแบบว่าเสียเปรียบมาก ถ้ายิ่งหันหลังให้ยิ่งมีโอกาสตายนะคะ ตายไปแล้วนะคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยอ่ะ เอ้า แฟม บูแตกไปแล้วนะคะ โอ้โห มาจังหวะที่แตกพอดีเลยอ่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เรามาดูก่อนนะ ใครที่สังหารสูงก็คือมีน้องโชพี น้องโชพีเนี่ย สังหารไปตั้ง4ตัวเลยนะทุกคน โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย skill การเล่นของน้องเขานี่ดีมากๆเลยนะคะ แต่เรามาดูนะคะว่าน้องเขาจะสามารถสังหารกอจิได้หรือเปล่านะ แล้วก็อายุโอเคนะคะ อายุโอเคฆ่าไปแล้ว3ตัวนะคะ คนดู10คน คนดู10คน โอ้โห สุดยอดอ่ะ คือน้องเขาน่าจะมี skill การเล่นที่ดีนะคะ ทำให้ดึงดูดคนดูได้ดีเนาะ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้น้องต้นสังหารไปแล้ว1คน ตอนนี้นะคะก็ ยังสามารถ ไปได้เรื่อยๆเนาะ โอเค น้องโกลักเล่น safe ดีมากเลยนะคะ น้องภูมิยังไม่มีสังหารเลยเนาะกับน้องเดมเดมก็ยังไม่มีเลย เอาแหละทุกคน เรามาดูกัน ก็คือเนี่ยรายชื่อที่มันหายไปก็คือแบบตายกันหมดแล้วนะ เหมือนได้ยินเสียงนะคะเหมือนมีคนขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดู ยังนะคะยังไม่สามารถคุมเกมได้ตอนนี้ ทุกคนนะสัญญาณเตือนแล้วนะคะสัญญาณเตือนวงจะบีบเข้ามาอีกแล้วนะทุกคนใครไม่ได้อยู่ในวงนี่ เสี่ยงนะเพราะว่า เราอ่ะแบบ จะต้องวิ่งเข้าไปในวงใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเจอใครที่เขาแคมป์อยู่คือแบบว่าอาจจะเสียเปรียบได้เลยนะ ข้างนอกมีอะไรเกิดขึ้นคะเดี๋ยวเราไปดูซิ ใครสังหารอยู่ โอเค น่าจะเป็นตัว เดี๋ยวก่อนนะคนเนี้ยน่าจะชื่อชอบผีหรือเปล่า แต่แพลวอ่านผิดหรือเปล่าอาจเป็นโชพีแต่ว่าจริงๆมันชื่อชอบผีหรือเปล่า คือแบบชื่อแบบว่าติดเลทมากแต่น้องเขาสังหารไปได้4คนนะคะอ้าวจังหวะนี้ยังไง จะสู้ได้ไหม น้องสู้กับน้องโอ้โห ภูมิเนี่ยก็ไม่สามารถสังหารน้องชอบอ้าวอ้าว สุดยอด จังหวะนี้คือแบบอะไรเกิดอะไรขึ้นฮัลโหลคือการหลอยอ่ะแบบว่ารุนแรงมาก คือ น้องภูมิคงงงอ่ะงงไม่พอโดนน้องอีกคนนึงยิงใช่ป่ะแล้วเจอนี่คนนี้เก็บซ้ำคือแบบว่า เกมนี้คือดุเดือดมากเลยนะทุกคนโอ้โห อ่ะเรามาดูนะคะว่าตอนนี้มีใครพูดโอเคมีคนมาแล้วนะคะ ก็จีบอกมีคนมาแล้ว เดี๋ยวจะไล่ดูนะคะ เหมือนมีคนมานะทุกคน แต่ยังไม่ยิงใช่ไหม เอาแล้ววงบีบแล้วค่ะวงบีบแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่มีอายุโอเค อายุโอเคนะน้องต้นของพี่แพรวนะคะแล้วก็น้องโกลาของพี่แพรวค่ะแล้วก็มีน้องเดมหัวหน้าแคน CS นั่นเองนะเอาแหละทีนี้ มีทั้งหมด1คน2คน3คน4คน4คนเหลือแค่4คนนะทุกคนคือวงยังไม่บีบมากเลยนะเอาจริงๆอะ พี่ตอนนี้พี่บอลอยู่ในวงนะ พี่บอลอยู่ในวงนะใครหากอจิรีบหาเลยนะ เราไม่ต้องไปสังหารใครนะทุกคนถ้าใครแบบว่าพร้อมที่จะฆ่ากอจิเข้ามาได้เลย พี่บอลกระซิบมาบอกว่าอยู่ในวงจ้าตามมาจ้าโอเคตอนนี้นะคะ ก็ มีคนเจอแล้ว เดี๋ยวไหน มีคนเจอแล้ว มีคนเจอแล้วก็จิหนีก็จิหนีก็จิอย่าพึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็จิกำลังหนีนะคะ เหมือนแบบทุกคนเห็นหรือเปล่า อ้าว น้องเดมเห็นแล้วนะคะ น้องเดมเหมือนจะเห็นก็จิแล้วนิดนึง ยังไง น้องเดมไม่ปล่อยก็จิแน่นอน จังหวะนี้คือแบบว่าแค้นที่สะสมมายาว
Like lately you're cold, go crazy. Why you always in the mood? Fucking around up your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool.
เอ้ย
Everything look better with the view. Why you always in the mood?
โอเคค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าน้องเดมจะสู้สังหารทุกคนได้ไหม เพราะว่าตอนนี้นะคะ เดมนะคะ สังหารก็จิไปแล้วนะ แล้วเรามาดูซิว่าใครจะได้ฆ่าน้องเดมหรือเปล่า จะเก่งจริงตามคำล่ำลือหรือเปล่านะ โอ้โห น้องโกรักของเรา ได้ที่หนึ่งนะคะ แต่คนที่สังหารกอจิได้นะคะ ก็คือ เดมนั่นเองค่ะ
ผมเห็น
ครั้งแรกนะ
ผมเห็นพี่อ่ะผมเห็นพี่วิ่งข้างบนอ่ะพี่ผมไม่สนใครอ่ะผมวิ่งใส่แต่พี่อ่ะ
ใช่ อันนี้คือกติกาของเกมคือตามล่าหากอจิใช่ไหม ก็คือถ้าเห็นกอจิปุ๊บเรายิงเลย อ่ะเรามาสัมภาษณ์คนที่ได้ยิงกอจิ
ชื่อเดมครับผม
ชื่อเดม
เอาเป็นอะไรครับ เป็น wallet หรือว่าเข้าบัญชี
เป็น wallet ครับ
wallet โอเค
wallet
แล้วก็น้องแม็กจะให้รางวัลพิเศษได้ที่หนึ่งนะ
ครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับพี่
<laughs>
พี่ส่งไปแล้วครับ ลองเปิดดูหน่อยว่าได้รับหรือยัง
มันมีจุดแดงเราก็ถึงนะ
มันมีจุดแดงลองดูก่อน
รับได้แล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหม
กิจกรรมเราได้
ก็รักครับ
ครั้งแรกครับทำกิจกรรมแล้วได้เนี่ย ใจจะตายแล้วพี่
โอเคค่ะ ลองเข้าไปเช็คหน่อย
เข้าแล้วครับพี่
โอเคเข้าแล้วเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ครั้งหน้าเล่นด้วยกัน
เอาละค่ะ กิจกรรมได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยินดีด้วยกับน้องเดมแคน CS และน้องโกลักแคน S1 ด้วยนะคะ ที่ได้เงินรางวัลกิจกรรมครั้งนี้ไปเนาะก็รอบหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะ ว่ารอบหน้าพี่บอลจะจัดไลฟ์ อย่าลืมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ